สวัสดีเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ได้หน่อไม้มาแต่นาเนาะจ้า ไปนาได้หน่อไม้มาสามสี่หน่อจ้า มาหั่นแบบเฮ็ดหน่อไม้ดองจ้า หน่อไม้ดองแผ่นเนาะจ้า คือมื้อนั้นแม่เฮ็ดหน่อไม้ดอง บ่ได้หั่นให้เบิ่งเนาะจ้า มื้อนั้นก็คือผสมกันคั้นแล้วก็เอาใส่โหลซื่อๆ เนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้แม่ได้หน่อมานี่จ้า นี่ปอกแล้ว ปอกหั่นแล้วก็มีเนาะจ้า นี่หั่นได้หลายแล้วเนาะ อันนี้สองหน่อนี่แม่ก็สิหั่นให้เบิ่งเนาะจ้า นี่หั่นให้เบิ่ง คอยเบิ่งเด้อจ้าเด้อ หั่นแบบนี้ล่ะ หั่นแบบนี้แล้วก็แม่ก็หั่นแล้วแล้วแม่สิเอาไปแช่น้ำเด้อ จ้า คอยเบิ่ง คอยเบิ่งก่อนเด้อจ้าเด้อ จ้า คอยเบิ่งเด้อจ้า แม่สิซอย หั่นจั่งซี้ล่ะจ้า นี่ หั่นเป๋ๆ หั่นเป๋ๆ มีดคมๆ นะจ้า นี่ หั่นแบบนี้ เฮาสิหั่นเป็นแผ่นแบบนี้ก็ได้จ้า แต่ว่าแม่ว่าคิดว่าต้องเฮ็ดแบบครึ่งนำจั่งซี้ก็ได้ เฮ็ดผสมกันนะจ้า เต็มแผ่นแด่ ครึ่งแผ่นแด่ ผสมกัน มันจะค่อย เวลาเฮาแกงมันจั่งค่อยบ่นั่นกัน บ่ซ้อนแผ่นกันนะจ้ะ มันสิได้ผสมผสานกันนะจ้ะ นี่ เฮ็ดแบบนี้จ้ะ เฮ็ดบ่ยาก เอามีดคมๆ ซอยไปนำแล้วก็มีเนาะจ้า หน่อไม้ก็หน่อใหญ่ หน่อไม้ไผ่กินซุงเลยจ้า หน่อไม้หมู่นี้เป็นมันหน่อใหญ่แล้วก็กินแซ่บ เฮ็ดหน่อไม้ดองเฮา หน่อไม้ส้มเฮานี่ล่ะ ก็แซ่บเนาะจ้า แกงก็บ่ขม เฮาแกงเปอะก็ได้จ้า อ่อนๆ จั่งซี้เฮาก็แกงเปอะก็ได้ จะหั่นแบบนี้ นี่จ้ะ หั่นหนาแหน่บางแหน่ก็บ่เป็นหยังจ้า ปะปนกันไปได้อยู่ นี่จ้ะ เฮ็ดแบบนี้แหละจ้า แม่เฮ็ดซุปี เฮ็ดซุปี เฮ็ดไว้แกง เฮาแกงขายแกงกินก็ได้จ้า ส่วนมากแม่สิแกงขายนะจ้า แม่สิขายกับข้าว แกงกะทิหน่อไม้ดอง ใส่ไก่ก็ได้ ใส่หมูก็ได้ แล้วแต่เฮาสิใส่นะจ้า ต้มจืดก็ได้ เฮ็ดได้หมด ต้มจืดกระดูกหมูก็ใส่ได้ เฮ็ดได้ นี่ หั่นบ่ยากนะจ้ะ นี่ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ตักเอาใส่นี่ ใส่นี่เนาะ โอ้ ได้หลายแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่ งามงาม งามงามจ้ะ งามงาม ใกล้สิแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งต่อไปเด้อจ้ะเด้อ นี่ จำนี้ล่ะ เฮ็ดบ่ยากดอกจ้ะ เฮ็ดบ่ยาก บ่ยากเท่าเฮาสับกันนะจ้ะ แบบสับนั่นยากยากกว่า ยากกว่า อันนี้บ่ยากดอก นี่ ยังอีกอันหนึ่งนะจ้า นี่ แบบนี้ มื้อลุนพุ้นแหละจ้า จั่งสิไปเอาอีก หน่อไม้กำลังออกดีจ้า มื้อนี้ได้มามีแต่หน่อใหญ่ๆ ฝนก็รินนะจ้า เอาหลายบ่ได้ เฮ็ดมื้อละส่ำนี้แหละ พอได้ตื่มกัน มื้อนั้นแด่ มื้อนี้แด่ ไว้แต่กิน ไว้แต่ขาย ถ้ามีคนมาซื้อก็ขายไปจ้ะ โล 30 บาทจ้ะ หน่อไม้ดอง แม่เฮ็ดเป็นขวดไว้ก็มีเด้อจ้า เฮ็ดแบบสับเป็นขวดก็มีนะจ้า แม่เฮ็ด ได้ทั้งเป็นขวด ได้ทั้งเป็นแผ่น นี่ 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 เฮ็ดบ่ยาก เฮาสิเฮ็ดแบบนี้ก็ได้จ้ะ แล้วแต่คนมักเนาะ นี่ ผสมกันก็ได้ นี่ แบบนี้ แบบนี้ก็ได้ ผสมกันไปก็ได้จ้ะ นี่ นี่ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว บัดนี้ แม่สิพาเอามาใส่น้ำเด้อจ้า แม่ตักน้ำมาไว้แล้วเด้อ นี่ แม่ตักน้ำมาไว้แล้วนี่ อันนี้นะคือน้ำกินนะจ้า นี่ น้ำฝนน้ำกินนะจ้า น้ำเฮากินนี่ล่ะ น้ำสะอาด อันนี้เฮาสิบ่ล้างนะจ้า เฮาสิบ่ล้าง เฮาสิเอาลงนี่เลยนี่ นี่ เอาลงเลย เอาแช่ เฮาสิแช่ไว้แล้วจ้าเนาะ แช่ใส่น้ำ น้ำสะอาด น้ำเปล่า น้ำกินเฮานี่แหละจ้า แช่ใส่ แม่ก็เฮ็ดจั่งซี้แหละจ้า ก่อนแม่สิเอาไปอันจกออก เฮาก็มาแช่ใส่น้ำ แช่ใส่น้ำเรียบร้อย นี่ แช่ใส่น้ำ อันนี้ แช่ใส่น้ำแล้วเด้อ นี่ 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 งามบ่จ้า งามบ่ อุ้ย สวยจังเลย นี่ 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 แล้วก็แช่เอาลงน้ำแล้วจั่งซี้ เฮากำเกลือใส่เนาะจ้าเนาะ กำเกลือใส่ เอากำหนึ่งเลย นี่มันหลายเนาะจ้า แม่เฮ็ดหลายเนาะ ก็คือเอาเกลือใส่ กำหนึ่ง กำหนึ่งนี่เฮาก็ต้องกะเบิ่งเอา บ่เฮ็ดเค็มโพดจ้า เพราะว่าเฮาสิแช่ไว้ 2 คืน แม่มักประมาณ นี่ล่ะ ปริมาณ 2 คืนนี่แหละจ้า มันสิพอดี บ่อ่อนเกินไป แล้วก็บ่แข็งเกินไปเนาะ ถ้าผู้ใดมักนิ่มๆ ดีๆ ก็ 3 คืนเนาะจ้า ก็ 3 คืน อันนี้แม่มัก 2 คืน มันสิพอดีจ้า มันสิพอดี ถ้าผู้ใดมักบ่อ่อนโพด อยากเอาเป็นแข็งๆ หน่อยนึง ก็คือคืนเดียวก็ได้จ้า แล้วแต่คนมักนะจ้าเนาะ อันนี้คือสิบ่พอ ต้องเอาเพิ่มอีกหน่อยเนาะ เกลือ หยุมน้อยๆ เนาะจ้า นี่ นี่ แค่นี้ก็พอ เฮาสิเอาแตะ เอาลิ้นแตะเบิ่ง แม่เอาลิ้นแตะเบิ่งแล้วนะจ้าเนาะ มันสิปล่อยๆ พอดีพองามเนาะจ้า เออ อันนี้ก็เรียบร้อย นี่ นี่ แค่นี้แหละจ้า เฮ็ดบ่ยากนี่ แล้วแล้วเด้อจ้า นี่ แล้วแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้ะ มันสิออกมาแบบนี้ งามๆ นี่ 2 คืนมันก็อ่อนแล้วจ้ะ เฮาก็ต้องเอาฝาปิดหม้อมาปิดไว้บัดนี้ ปิดไว้ก็คือเอายกเข้าไปไว้เลย คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละเด้อจ้าเด้อ จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง แล้วก็เอาไปเฮ็ดนำได้จ้า บ่ผิดหวังดอกจ้า แซ่บ เฮ็ดแบบนี้ 2 คืนก็ไปจกออกล้าง คือแม่พาเฮ็ดนั่นแหละจ้า คลิปที่แล้วนั่นแหละเด้อ ผู้ใดได้เบิ่ง เฮ็ดแบบนั้นล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า